ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็กเต็มคันครึ่งคันค่อนคันและอะไหล่ส่วนต่างๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับผมสามารถ ถอดได้นะครับ ถ้าราคาได้นะครับย้ำนะครับถ้าราคาได้และอะไหล่ถอดเก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่นแตกต่างกันนะครับสำหรับร้านผมนะครับ คุณลูกค้าต้องการตัวไหนครับแจ้งผมมาเลยครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับมีหลายๆยี่ห้อนะมีทั้งเก่าญี่ปุ่นแล้วก็รถเมืองไทยบ้านเรานะครับ
ความรักมันคืออะไรครับ
นี่ครับ นี่นี่ครับยังมีเยอะนะครับ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรผมอีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ย้ำนะครับอะไร เก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่นหรือคูโบต้าบ้านเราคนละราคากันนะครับขอบพระคุณครับ